อะไรคือสิ่งที่ทำให้สิงโตสามัคคี ความสามัคคีที่แนวหน้าไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะโชคชะตา แต่มันเป็นการผสมผสานของวัฒนธรรมและประสบการณ์ ในช่วงสงครามชายแดนไทยกัมพูชา แนวหน้าคือสถานที่ที่อารมณ์และการตัดสินใจทุกอย่าง ถูกขับเคลื่อนด้วยความเสียสละและความหวัง การชุมนุมในครั้งนั้นมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจว่า ทหารไทยในแนวหน้ามักจะสร้างความสงบให้ตัวเองด้วยการแลกเปลี่ยนเรื่องเล่ากับเพื่อนร่วมรบ การแลกเปลี่ยนเรื่องราวนี้ไม่ได้เป็นแค่การฆ่าเวลา แต่เป็นการสร้างเครือข่ายสังคมภายในหมู่เพื่อนทหาร ในปี สองพันสิบแปด มหาวิทยาลัยไฮเดลเบิร์กระบุว่า การมีเพื่อนร่วมรบที่ดีสามารถลดความเครียดได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสอดคล้องกับหลักการทางจิตวิทยาที่ว่า การสนับสนุนจากสังคมมีผลกระทบต่อสุขภาพจิตอย่างมีนัยสำคัญ นี่ไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องธรรมดาดา แนวคิดของการสร้างความสัมพันธ์ในสนามรบ สอดคล้องกับความสมานฉันท์ที่สิงโตแสดงออกในพฤติกรรมการล่าสัตว์ แต่ละครั้งที่เห็นสิงโตร่วมล่า เราสัมผัสได้ถึงความร่วมมือนั้น เช่นเดียวกับทหารในแนวหน้าที่ต้องพึ่งพาการสนับสนุนซึ่งกันและกันเพื่อความอยู่รอด หากคุณอยากรู้ว่าความสามัคคีสร้างความหลากหลายในชีวิตประจำวันได้อย่างไร มาสนุกกับเราต่อใน แฮชแท็ก pawpop อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวที่น่าสนใจ